ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี มอตโตเก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คุณใช่สเปคเขาไหมและเขาชอบคุณตรงไหนนะ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับนะ คุณใช่สเปคเขาไหมและเขาชอบคุณตรงไหน คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ เก้าถ้วย Nine of Cups อือหือคนช่างเลือก เก้าดาบ Nine of Swords ไม่ต้องกลัวดาบดูเป็นฝั่งเขาที่อาจจะช่างเลือกเลือกมากจนตัวเองเครียดแบบนี้เดท คนคนนี้อาจจะเคยมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับความรัก หรือเคยหย่าร้างมาแบบนี้เป็นไปได้นะ อย่างน้อยๆก็ผิดหวังความรักมาแล้วก็ มีกลไกป้องกันตัวเองสูงเจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles เขาจะไม่ค่อยรีบร้อนเรื่องความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ Temperance เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆเลย สี่ถ้วย Four of Cups ไม่ค่อยพอใจอะไรง่ายๆ The High Priestess แต่เขาชอบคุณ เออ ชอบตรงไหนอะ The Lovers ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอหรือเปล่า <laughs> สี่เหรียญ Four of Pentacles คุณมาเปลี่ยนแปลงความคิดเขาได้มากๆเลยนะ Strength ชีวิตเขาสดใสขึ้นเมื่อเจอคุณ แล้วก็คุณทำให้เขาชอบได้ บางท่านบางคนอาจถึงขั้นหลงรักแล้วด้วยนะ คุณกองที่หนึ่งมาดูกันว่าคุณใช่สเปคเขาไหมแล้วเขาชอบคุณตรงไหน ดูจากใบแรกๆพลังงานฝั่งเขาต้องบอกตรงๆว่าคุณไม่ใช่สเปคเขาในทีแรกนะครับ เออ แรกทีเดียวคุณไม่ใช่สเปคเขา คนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงหรือเป็นใครก็แล้วแต่ค่อนข้างช่างเลือก เลือกมากเลือกเยอะ หล่อเลือกได้สวยเลือกได้อะไรแบบนี้เลยในบางคนนะ เลือกเยอะ เลือกจนตัวเองเครียด อืม เลือกมากจนตัวเองเครียด การช่างเลือกเป็นสิ่งที่ดีหาของดีให้ตัวเอง แต่ถ้าเลือกมากเกินไปบางทีมันกลายเป็นว่าจิตใจว้าวุ่นได้ เขามักจะเจอภาวะจิตใจว้าวุ่น เออ คิดมากเลือกมากจนกลายเป็นทำร้ายจิตใจตัวเอง แต่ก็ต้องเข้าใจเขา มันมีสาเหตุบางทีเขามีปมบางอย่าง ในเรื่องความรัก คนคนนี้อาจจะกลายเป็นคนเลือกมากเพราะว่าผิดหวังในความรักมาเยอะจึงไม่อยากผิดหวังซ้ำซากแบบนี้บางคนอาจจะเคยมีครอบครัวแล้วหย่าร้างก็ได้บางคนเท่านั้นนะครับไม่สามารถตรงทุกท่านนะเออหรือบางคนแค่ผิดหวังความรักมาแล้วรู้สึกปฏิญาณตนกับตัวเองว่าฉันจะไม่ผิดพลาดอีกแบบนี้ทำให้เขากลายเป็นคนเลือกมากก็เป็นไปได้นะ คนคนนี้อยากได้ความรักแบบที่ค่อยๆเติบโตอยากมีความรักที่สวยงามค่อยๆเติบโตดูแลกันไปอะไรแบบนี้ที่ผ่านมาไม่ว่าเขาจะผิดหวังอะไรมาแต่เขายังมีความรักในอุดมคติว่าอยากได้ความรักดีๆกับเขาสักครั้งในชีวิตก็แบบยังดีอะไรแบบนี้แล้วก็ คนคนนี้จริงๆแล้วเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากแต่อาจจะติดจู้จี้จุกจิกไปบ้างอาจทำให้คนรักหรือคนที่คบหาด้วยอึดอัดอะไรแบบนี้เราไม่อาจไปเจาะปมเขาได้ว่าเขาทำอะไรเจออะไรมาบ้างแต่นี่คือลักษณะพลังงานคร่าวๆของเขาโดยพื้นฐานของเขาเป็นคนที่อย่างนี้นะดูแลตัวเองดีช่างเลือกมีโอกาสผิดหวังความรักมาณปัจจุบันเขาก็ยังคงช่างเลือกอยู่ไม่ค่อยพอใจอะไรง่ายๆการเจอคุณครั้งแรกเขาก็ยังไม่ได้ถูกใจคุณตั้งแต่ครั้งแรกกับคำถามนี้ที่ว่าคุณใช่สเปคเขาไหมแรกทีเดียวแรกเจอคุณไม่ใช่สเปคเขาอันนี้ต้องบอกกันตรงๆนะครับอย่าเพิ่งเคืองผมนะผมอ่านไปตามหน้าไพ่นะครับแรกทีเดียวคุณไม่ใช่สเปคเขาแต่ว่า เสน่ห์ของคุณไปเตะตาเขาเขาให้ ยิ่งคบกันไปเขายิ่งชอบคุณมากขึ้นเรื่อยๆเออคนเราบางทีจิตใจมันเปลี่ยนกันได้ความชอบมันเปลี่ยนกันได้ถึงไม่ใช่สเปคแต่คุณน่ารักเกินห้ามใจคุณดูดีมีเสน่ห์เกินห้ามใจ ไปเตะตาถูกใจเขาแบบว่าเฮ้ยยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอเลยประมาณนี้ไม่ได้พูดโอเวอร์หน้าไพ่มาแบบนี้ทั้งความมีเสน่ห์ทั้งความน่ารักความเป็นที่รักของผู้คนเป็นที่รักของใครต่อใคร ตอนเจอกันครั้งแรกเขาอาจจะยังมองไม่ออกว่าคุณน่ารักตรงไหนแต่พอยิ่งรู้จักกันมากๆไปเสน่ห์ของคุณออกมาเรื่อยๆความน่ารักของคุณออกมาเรื่อยๆเขาเริ่มเห็นแล้วว่าคุณนี่น่ารักเกินกว่าที่คิดต่อให้ไม่ใช่สเปคก็ไม่สนละเออเขาจะชอบคุณแน่นอนแล้วก็ คุณทำให้เขารู้จักว่าความรักที่ดีมันยังมีอยู่จริงไม่ว่าจะเป็นการรักผู้อื่นหรือรักตัวเองก็แล้วแต่แล้วก็ที่แน่ๆก็คือยิ่งคบกันมานานนะเน้นย้ำว่าคนที่รู้จักกันอยู่แล้วนะเขายิ่งประทับใจคุณมากขึ้นคนคนนี้จะยอมคุณมากๆจะไม่ทำตัวนอกลู่นอกทางโดยเด็ดขาดไม่ต้องกังวลกับคำทำนายนี้ที่ผมทำนายไปว่าคุณไม่ใช่สเปคเขาตอนแรกตอนแรกก็คือตอนแรกแต่ตอนนี้คุณคือสุดดวงใจของเขาไปแล้วถ้าคุณคบกันแล้วนะแต่ถ้าคุณยังใหม่ต่อกันมากยังไม่รู้จักกันดีพอแปลว่าตอนนี้ความหมายที่สองคือเขากำลังปรับตัวเข้าหาคุณอยู่อ่าแต่การปรับตัวนี้ก็เป็นข่าวดีว่ายืนยันว่าเขาชอบคุณเขาถึงพยายามปรับตัวเข้าหาคุณเขาอาจจะเถียงกับตัวเองในใจอยู่อันนี้เอาตรงๆนะว่าเฮ้ยไม่ใช่สเปคแต่ทำไมชอบจังอะไรทำนองนี้ซึ่งอารมณ์แบบนี้คุณน่าจะเคยด้วยซ้ำบางทีไปเจอคนไม่ตรงสเปคแต่ทำไมชอบทำไมรู้สึกดีทำไมอยากเข้าใกล้อยากปรับตัวเข้าหาเขากำลังอยู่ในอารมณ์นี้เลยนะครับนะคุณกองที่หนึ่งสบายใจได้เลย ไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอะไรกันตอนนี้นะกับคำถามนี้ต้องทายกันตรงๆเลยว่าคุณไม่ใช่สเปคเขาแต่เขาชอบคุณแล้วเขาชอบคุณมากขึ้นทุกวันเพราะเสน่ห์ของคุณเพราะความน่ารักของคุณไปเข้าตาไปเตะตาต้องใจเขาเขาต้านทานเสน่ห์คุณไม่ไหวและเขามีแนวโน้มที่จะยอมคุณมากๆเลยคุณกองที่หนึ่งนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นกับคำถามนี้นะที่ว่าคุณใช่สเปคเขาไหมก็คือไม่ตรงสเปคเขาตั้งแต่แรกแต่เขาชอบคุณแน่ๆเขาชอบคุณที่คุณเป็นคุณเขาชอบคุณที่คุณมีเสน่ห์คุณน่ารักประมาณนี้ส่วนในอดีตของเขาที่เขาจะเป็นคนช่างเลือกเพราะผิดหวังมาเยอะอะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องไปใส่ใจอย่าไปจี้ปมอย่าไปจี้จุดเขาเอาปัจจุบันให้ดีถ้าคุณคบหากันด้วยดีอยู่แล้วรักษาความสัมพันธ์นี้ไปจะคบกันได้ยาวๆเลยนะครับนะระวังปัญหาจุกจิกเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่าเอามาทะเลาะกันนะเลี่ยงได้เลี่ยงประมาณนี้ส่วนคนที่เพิ่งเริ่มคบหากันใหม่ๆยังไม่รู้จักยังไม่รู้ใจกันมากพอก็ศึกษาดูใจกันไปมีโอกาสแนวโน้มพัฒนานะคู่นี้นะประมาณนี้คุณกองที่หนึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card เพื่อความบันเทิงวันนี้ในหัวข้อ คุณใช่สเปคเขาไหมและเขาชอบคุณตรงไหนเออน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ คุณใช่สเปคเขาไหมและเขาชอบคุณตรงไหนคุณที่เลือกไพ่กองที่สองคุณได้ไพ่ The Fool โอ้โห คนคนนี้ไม่สนเรื่องสเปคฮะ หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ใครก็ได้ที่เขาชอบได้หมดอ่ะโอ้คนนี้ ชิวๆ The Hangman ดูเหมือนจะโสดมานานเออ The Chariot เป็นคนสบายๆไปนู่นมานี่ตามลำพังได้กินข้าวคนเดียวได้ไม่เดือดร้อนเอออะไรแบบนี้แล้วก็ Justice คนคนนี้ชอบความยุติธรรมชอบความถูกต้องตีความตามหน้าไพ่เลยหมายความว่าเขานิยมการปฏิบัติมากกว่า รูปลักษณ์อ่ะเรียกว่าสเปคไม่ใช่เรื่องใหญ่ขอให้ถูกใจเป็นใช้ได้ประมาณนี้แล้วก็เออ เจ็ดถ้วย Seven of Cups เขามีตัวเลือกเยอะนะคนนี้ที่ผ่านมาแต่เขามาชอบคุณเพราะอะไรทำไมเขาชอบคุณสองดาบ Two of Swords เขาตัดสินใจเขาลังเลอยู่พอสมควรก่อนจะมาชอบคุณเนี่ย แต่เขาชอบคุณที่คุณมีความสงบ The Hermit อืมคุณดูมีความสงบสุขุมเยือกเย็นและเป็นคนที่โดดเด่นในคนเดียวกันนี่ประมาณนี้เลยนะ The Star และ Hermit ออกมาคู่กันเดี๋ยวมาขยายความให้นะครับ The Magician คุณดูเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตเขาเลยอะในแง่ไหนเดี๋ยวมาขยายความกันนะคุณกองที่สอง คุณใช่สเปคเขาไหม และเขาชอบคุณตรงไหน กองนี้กองสองพลังงานดีเอ่อ คนคนนี้ไม่มีสเปคตายตัว คนคนนี้ไม่มีสเปคตายตัวใช้ชีวิตชิลๆลันลาสบายๆอะไรก็ได้ง่ายๆเรียบง่ายง่ายๆไม่ใช่มักง่ายแต่หมายความว่าไม่เรื่องมากไม่เรื่องเยอะแบบนี้ ใครก็ตามแต่ที่ถูกใจเขาได้หมดคนนี้คนนี้ไม่มีสเปคจริงๆเออไม่ยึดติดสเปคจริงๆมีโอกาสที่เขาจะโสดมานานไม่ว่าจะโสดด้วยนิสัยส่วนตัวหรือโสดด้วยความอยากโสดอะไรก็แล้วแต่พลังงานกองนี้โดดเด่นมากดูว่าเขาไม่มีใครแน่ๆถ้าพบว่าเขามีใครเป็นไปได้ว่าคนอื่นเข้าหาเขาเองมีคนอยากเข้าหาเขาเองเพราะความที่เขาเป็นคนสบายๆแบบนี้จึงดึงดูดคนได้มากมายนะครับนะแต่ถ้าไปเจอคนมีแฟนแล้วอะไรแบบนี้พลังงานไม่ตรงอาจจะทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้หรือรับฟังไว้เป็นข้อมูลไว้เพลินๆก็ได้เช่นกัน คนคนนี้เป็นคนที่มีชีวิตสบายๆจริงๆเป็นตัวตนของเขาชัดเจนไปไหนมาไหนคนเดียวได้ไม่ต้องพึ่งพาเพื่อนไม่ติดเพื่อนไม่ติดสังคมอะไรแบบนี้รักสันโดษด้วยซ้ำในบางคนและชอบเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวนี่คือลักษณะเด่นของเขามีโอกาสที่การเดินทางท่องเที่ยวของเขานี่แหละที่นำพามารู้จักกับคุณคุณเจอกันจากการเดินทางท่องเที่ยวหรือเปล่าหรือเดินทางไปทำบุญอะไรก็แล้วแต่ไปงานมงคลก็ได้ประมาณนี้ คนคนนี้ชอบเรียกว่าเน้นการปฏิบัติมากกว่าความเพ้อฝันคนคนนี้ไม่ค่อยมีความเพ้อฝันเขาชอบการปฏิบัติจริงเพราะฉะนั้นการมองหาใครสักคนในชีวิตจริงเขาจะมองคนที่เข้ากับเขาได้จริงๆไม่ใช่มโนเพ้อฝันสเปคต้องอย่างนั้นอย่างนี้เขาจะไม่ตั้งสเปคใดๆดังกล่าวคนนี้เรียบง่ายมากใครที่เขาถูกใจใครที่เข้ากับเขาได้เขาชอบหมดนะครับ ทำให้เขามีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะเพราะเขาไม่ค่อยมีสเปคนั่นแหละทำให้เขามีตัวเลือกค่อนข้างเยอะบวกกับความที่เขามีเสน่ห์เป็นคนสบายๆดึงดูดอยู่แล้วคนอยากเข้าหาเขาเยอะและเขาก็ยังเลือกอยู่แต่ทำไมเขาชอบคุณทำไมเขาเลือกคุณเขาชอบคุณตรงไหน ชัดๆเลยว่าเขาลังเลเรื่องคุณมาสักพักนะที่ผ่านมาเขาเคยลังเลเรื่องคุณว่าเขาชอบคุณจริงๆเหรอเออคุณก็น่าสนใจดีนะอะไรประมาณนี้จะอยากจะลองคบคุณดูไหมอะไรแบบนี้เขาตัดสินใจมาสักพักหนึ่งแล้วจนปัจจุบันเขาตกลงใจชอบคุณแล้วแน่ๆไม่ว่าเขาจะเผยใจแล้วหรือไม่ก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะแอบชอบกันอยู่เผยใจแล้วหรือตกลงคบหากันแล้วก็แล้วแต่ดูได้หมดนะครับเขาชอบคุณตรงไหนหลักๆเลยคือคุณมีความสงบเยือกเย็นมีความน่าเคารพดูมีความสุขุมเรียกว่าเป็นคนดูอยู่ดูเยือกเย็นนะนะคนเย็นๆก็ตรงตัวนะครับประมาณว่าคบหาด้วยแล้วดูสบายๆไม่หัวร้อนง่ายไม่อารมณ์เสียอะไรแบบเนี้ยดูสบายๆเช่นกันและคุณมีความโดดเด่นในตัวเองด้วยความเดอะสตาร์นี่บางคนนี่หล่อสวยได้ด้วยบุคลิกดีได้ด้วยทำให้โดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีกคุณมีความโดดเด่นหลายอย่างและหลายสิ่งหลายอย่างเป็นความเหลือเชื่อที่เขาอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนเขาอาจจะไม่เคยเจอคนแบบคุณมาก่อนก็เป็นไปได้คุณอาจจะมีความสามารถใดๆที่มัน Amazing มากตื่นตาตื่นใจมหัศจรรย์มากในสายตาเขาคุณดูเป็นคนมหัศจรรย์มากในสายตาเขาเป็นไปได้ว่าเขาไม่เคยเจอคนที่ทั้งมีความโดดเด่นทั้งมีความสามารถอย่างคุณมาก่อนอะไรประมาณนี้หรือเป็นไปได้อีกความหมายหนึ่งคือต่างคนต่างทำงานคนละสายอาชีพสายวิชาทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีความสามารถที่เขาทำไม่ได้อะไรแบบนี้ทำให้เขาตื่นตาตื่นใจได้ว่าเฮ้ยคุณเก่งจังอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นกองนี้โดดเด่นมากว่า อ่าคุณตัดเรื่องสเปคออกไปได้เลย ไม่ต้องไปกังวลว่าคุณคือสเปคเขาไหม เพราะคนคนนี้ไม่มีสเปคตั้งแต่ต้น ไม่ซีเรียสเรื่องสเปค และเขาชอบคุณแน่นอนนะครับ จากการที่คุณดูเป็นคนที่มีความโดดเด่น ดูใจเย็น ดูอยู่ด้วยคุยด้วยแล้วสบายอะไรแบบนี้นะ เป็นคนไม่หัวร้อนง่าย เป็นคนใจเย็นนะพูดง่ายๆใจเย็นก็คือใจเย็นนั่นแหละ เออ อยู่ด้วยแล้วร่มเย็นเป็นสุขประมาณนี้ แล้วก็มีความโดดเด่น มีความสามารถที่ชัดเจน หลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำไม่ได้ แต่คุณทำได้ คุณช่างมหัศจรรย์เหลือเกิน เขาชอบคุณตรงนี้ประมาณนี้นะครับ คุณกองที่สองก็ดังกล่าวนะครับ คนคนนี้ไม่ยึดติดสเปค และคุณคือความมหัศจรรย์ของเขา คุณคือคนโดดเด่นในสายตาเขาและเขาชอบคุณมากๆประมาณนี้คุณกองที่สองโอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card เพื่อความบันเทิงวันนี้นะครับในหัวข้อ คุณใช่สเปคเขาไหมและเขาชอบคุณตรงไหน เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ คุณใช่สเปคเขาไหมและเขาชอบคุณตรงไหน คุณที่เลือกไพ่กองที่สามคุณได้ไพ่ The Empress โอ้โห สเปคเขาแน่นอน ไม่ต้องเถียงกันเลยแบบนี้ ชัดๆ The Sun คุณคือสเปคเขาเดี๋ยวมาขยายความกัน โอ้ย The Devil คุณปลุก Devil เขาตื่นเลยนะเนี่ย โอ้ ไม่ธรรมดา หนึ่งถ้วย Ace of Cups เขาปิ๊งคุณตั้งแต่แรกเห็นเลยด้วยมั้งเนี่ยอ่าแล้วก็ Wheel of Fortune เขารู้สึกโชคดีจังที่รู้จักคุณ ราชินีดาบ Queen of Swords โอเค ชัดเจนละตัวตนออกมา คุณเป็นคนเด็ดขาด เป็นคนเนียบ เป็นคนเฮียบ หรือเป็นคนที่จริงจังอะไรก็แล้วแต่ที่มัดใจเขาได้ เออ Ten of Cups สิบถ้วย ดูคุณรักครอบครัวมาก แล้วก็หรือครอบครัวคุณน่ารักก็ได้นะประมาณนี้ เขาอาจจะถูกคอกับพ่อแม่ญาติพี่น้องคุณแล้วแบบนี้เป็นไปได้ที่อาจจะเคยคุยกันแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าครอบครัวนี้น่ารักจัง หกถ้วย Six of Cups คุณมีความเป็นเพื่อนที่ดีได้ด้วย เอ้ยดีจังเลย The World เขารู้สึกว่าคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขาได้เลยนะครับ ในคนคนเดียวมีครบเครื่อง สี่ไม้เท้า Four of Wands เอ้ย ถ้าคนไหนเป็นแฟนกันมีโอกาสถึงขั้นแต่งงาน ถ้าคนไหนเพิ่งเริ่มคบหามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ เดี๋ยวมาขยายความกันนะกองนี้นะดีมาก อืม คุณกองที่สาม คุณใช่สเปคเขาไหม บอกเลยว่าใช่ ตรงสเปคมากๆ ตรงสเปคที่สุด ถูกใจที่สุด ชอบที่สุด ความ Empress ไม่มีอะไรเกินกว่านี้อีกแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนี่คือดวงรวมดูรวมกันไปได้ ไม่ต้องไปแยกชายหญิง คุณผู้ชายสลับฝั่งเป็นตัวเองได้เช่นกันนะครับนะ อ่า The Sun คุณคือแสงสว่างเจิดจรัสเจิดจ้าของเขาคือความหวังของเขาเลยแบบที่ว่า เกิดมาฉันไม่เคยพบใครสดใสขนาดนี้ไม่เคยหืมเจอใครแล้วชีวิตมันสดใสได้ขนาดนี้อะไรประมาณนี้นี่ไม่ได้เวอร์เอาตามหน้าไพ่นะครับนะ แล้วคุณก็ปลุก Devil เขาตื่นขึ้นมาแล้ว Devil ในความหมายนี้ผมตีความเป็นในทางที่ดีนะ เป็นความอยากได้ใคร่มีในเรื่องของอ่ะความสัมพันธ์อะไรแบบนี้อ่ะเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์อะไรว่าว่าไป คุณปลุก Devil เขาตื่นแล้ว โอ้ ไม่ธรรมดา ตรงสเปคมากๆเลยคุณอ่ะรู้เปล่า นะหนึ่งถ้วยมีโอกาสที่เขาจะปิ๊งคุณตั้งแต่แรกเห็นแล้วก็อาจจะจีบคุณตั้งแต่แรกพบเลยหรือว่าในบางกรณีบางคนที่ไม่ได้จีบกันรุกแรงขนาดนั้นอาจจะค่อยๆคบหากันมาเป็นไปได้กองนี้ควรจะคบหากันแล้วเป็นอย่างน้อยไม่ว่าจะเป็นแฟนกันหรือไม่ก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยต้องรู้จักกันแล้วนะครับถ้าเป็นคนที่ยังไม่เคยเจอกันเลยไม่เด่นไม่ใช่นะอันนี้โดดเด่นที่คนที่รู้จักกันแล้วเป็นอย่างน้อยนะ เขารู้สึกว่าโชคดีมากที่ได้เจอคุณเป็นโชคดีเหลือเกินเกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ <laughs> ประมาณนี้เลยเออ ฝันละเมอภาพเธอหลอนทุกคืนอะไรแบบนี้คุณตรงสเปคเขามาก แล้วเขาชอบคุณตรงไหนเขาชอบคุณตรงคุณที่คุณมีความจริงจังจริงใจเออมีความเด็ดขาดในบางท่านได้ด้วยบางคนนิสัยเฮี้ยบได้ด้วยนะเฮี้ยบเนียบแบบราชินีดาบนะไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่แต่ความราชินีดาบก็คือความเด็ดขาดเออตรงไปตรงมาคำไหนคำนั้นก็ได้เออ แล้วคุณมีความน่ารักหรือครอบครัวคุณน่ารักเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเคยพบปะครอบครัวคุณแล้วพบปะพ่อแม่พี่น้องคุณแล้วแล้วรู้สึกว่าบ้านนี้น่ารักจังอยากเป็นครอบครัวเดียวกันจังเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ คุณมีทั้งความเด็ดขาดความเฮี้ยบความเนียบในตัวเองดังกล่าวนะความราชินีดาบแล้วคุณก็ยังมีความเป็นเพื่อนเขาด้วยเรียกว่าในคนคนเดียวกันคุณเป็นได้ทั้งคนรักเป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นได้ทั้งพี่เป็นได้ทั้งน้องเป็นได้ในทุกๆความสัมพันธ์นะครับถ้าคุณเป็นคนรักกันอยู่แล้วคุณเป็นได้ทั้งแฟนทั้งพี่ทั้งน้องคุณเป็นทุกอย่างของเขาเอาง่ายๆ The World มาขนาดเนี้ยคุณคนเดียวเป็นได้ทุกอย่างของเขาดังกล่าวเลยเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นแฟนเป็นเป็นคู่รักได้ในคนเดียวกันเลยกรณีที่เป็นคู่รักกันแล้วนะโดดเด่นมากกองนี้ถ้าคบหาเป็นคู่รักเป็นแฟนกันแล้วมีโอกาสพัฒนามั่นหมายถึงขั้นแต่งงานใบนี้มาการันตีแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ระดับเริ่มต้นยังไม่ได้ลงลึกอะไรหรือเพิ่งทำความรู้จักกันเพิ่งเจอกันไม่นานใบนี้จะตีความได้ว่าจะมีความยินดีร่วมกันในอนาคตนั่นหมายความว่ามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นคบหาเป็นคู่รักคู่ครองในอนาคตทีละอย่างนะถ้าคนเป็นแฟนกันอยู่แล้วคบกันมาเหนียวแน่นหนึบมากพอมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานสมหวังอ่าส่วนคนที่ยังใหม่ต่อกันมีโอกาสพัฒนาจากคนรู้จักเป็นคนรู้ใจแบบนี้โดยลำดับนะครับเอาว่ามีข่าวดีร่วมกันแน่นอนคุณกองที่สามนี่พลังงานดีมากกับคำถามนี้ที่ว่าคุณใช่สเปคเขาไหมบอกว่าใช่เลยถูกใจตั้งแต่แรกเห็นตรงสเปคมากถึงมากที่สุด คุณคือแสงสว่างในชีวิตของเขาเป็นทุกอย่างให้เขาแล้วคุณน่ารักมากแล้วก็คุณปลุกเดวิลเขาตื่นได้อะคิดดูแล้วกันไม่ธรรมดานะครับอ่าเขารู้สึกโชคดีที่มีคุณที่เจอคุณและเขาชอบตรงที่คุณมีความเด็ดขาดมีความเรียกว่าน่ารักครบเครื่องในคนคนเดียวสามารถเป็นทุกอย่างให้เขาแล้วประมาณนี้คุณตรงสเปคเขามากและคุณเป็นทุกๆอย่างให้เขาแล้วเขาชอบคุณตรงนี้คุณกองที่สามยินดีด้วยนะครับประมาณนี้นะโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe ช่องไว้นะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปนะครับส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้ในเวลาทำการนะเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับขอบคุณมากๆเลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ชอบคุณตรงนี้คุณกองที่สามยินดีด้วยนะครับประมาณนี้นะโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe ช่องไว้นะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปนะครับส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้ในเวลาทำการนะเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับขอบคุณมากๆเลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ